สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมวยเด็ด789ครับ ทัศนะคู่มวยศึกเพชรยินดีวันนี้ครับที่เวทีราชดำเนินครับถ่ายทอดสดเวลาเดิม 18 นาฬิกานะครับทางช่อง True4U คู่เอกครับ ยอดธงสจโตบัตจริงครับเจ้าเบิ้มเจอกับเพชรวันชัยวอสังประภัยคู่นี้ สดกับเก่านะครับ ยอดธงในรูปร่างดีนะครับ ก็ ดูว่าหลังๆเนี่ยสดขึ้นมานะ แต่ว่าฟอร์มก็มีกระท่อนกระแท่นบ้างแต่ว่าเพชรวันชัยเนี่ยเก๋าอยู่แล้วนะครับ ก็ดูดีกว่าเก๋ากว่า แต่ผมมองว่าทีต่อทีลูกหนักเพชรวันชัยแต่ว่าเจ้าเบิ้มก็ไม่ธรรมดานะ ได้ยาว ทีต่อทีผมมองว่าหนุ่มสดแล้วก็ใหญ่ยาวอย่างยอดธงเนี่ยมีโอกาสที่จะ คว้าชัยได้นะครับ ชอบไปที่ร่างกายแล้วกันนะ เจ้าเบิ้มนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กำลังห้าวมากชนะน็อกต่อเนื่องเลย ผมเชื่อว่านะครับ เจ้าเบิ้มวันนี้น่าจะดีพอที่จะขย่มรุ่นพี่อย่างเพชรวันชัยได้คู่เอกวันนี้ชอบไปที่ทางด้านยอดธงสจโต้งปราจีนครับ ส่วนอีกคู่ไปที่เพชรชวลิตครับ แล้วก็อีกหนึ่งเพชรไปที่เพชรอนุวัฒน์ครับ3ตัววันนี้ศึกเพชรยินดี ไม่ชอบอย่าสวนนั่งดูเฉยๆและอย่าหาว่าไม่เตือน